สวัสดีเจ้า วันนี้ช่องฮักบ้านนาก็ปาไปแอ่วเจียงไฮ้บ้านของแม่กิ๊ฟเองนะเจ้า อันนี้ก็จะเป็นน้ำเหมืองหน้าบ้านเนาะแม่กิ๊ฟข้ามฝั่งจากบ้านตัวเองมานะเจ้า
มอนอยู่ไม่ต้องกลัว
อันนี้ก็จะเป็นน้ำเหมืองที่ใจมายาวนานนะเจ้า ถ้าหน้าฝนก็จะมีน้ำเยอะเนาะ ถ้าอันหน้าร้อนก็จะแห้งหน่อยเนาะ บ้านแม่กิ๊ฟก็จะอยู่ข้างบ้านหลังคาสีแดงตรงข้ามนะเจ้า แต่ว่าบ่เห็นบ้านแม่กิ๊ฟเนาะ อันนี้น้องดิวก็มาจอมเบ็ดนะเจ้า เปิ้นว่าได้ปลาขาวไปสามตัวแล้วเจ้า น้องดิวเปิ้นก็จะมาจอมเบ็ดบ่อยเจ้า นี่น้ำเหมืองก็ยาวไปเลยเจ้า สุดลูกหูลูกตานะเจ้า ถ้าทัดบ้านหลังนี้ไปก็จะมีแม่น้ำใหญ่เป็นแม่น้ำฮองฮาเนาะ
กลัวหรือยัง
เออแก้วมันอยู่
ได้ยินเสียงลีโออยู่ กลัวมันซักกะ กลัวนกซัก ไหน <laughs> นายเยี่ยมอยู่ก็ น้ำมุกอยู่ก็
หวีหวากับหมู่ไว้ก็วิ่งมานะเจ้า ลุกบ้านหน้ามา
น้ำมุกอยู่ก็ไปพอแล้ว
วิ่งหนีนกนะเจ้า พอดีว่านกกะขางเจ้ามันชอบมาจิกหัวนะเจ้า ก็เลยกลัวกันเนาะ เพราะว่าได้ยินเสียงนกนะเจ้า
แม่มูอยู่กา
อันนี้ก็จะเป็นบ้านของน้องนะเจ้า ลูกปี้ลูกน้องเนาะ น้องชาย
อยู่ไหม มีใครอยู่ไหม
แม่มู
เสาะหาน้ามุกเจ้า น้ามุกก็เสาะหาบ่เจอเนาะ สงสัยอยู่แหมบ้านหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นอุ้ยมอนนะเจ้า อุ้ยมอนก็อายุเจ็ดสิบแปดแล้วเจ้า อายุเยอะแล้วเนาะ ใกล้แปดสิบละ ละอ่อนก็ปากันมาเล่นกองทรายแหมบ้านหนึ่งนะเจ้า บ้านถัดมาเนาะ เล่นกับน้องก้าว น้องภูนะเจ้า แล้วก็มีน้ององุ่นมาสมทบเจ้า เล่นกองทรายบ่ได้นะเจ้า หุมขนาดเนาะ
หิวข้าวหรือยังลูกหิวข้าวหรือยัง
หิวข้าวหรือยังเอากินข้าวไข่เจียวก่อนบอกอันกินข้าวไข่เจียวหรือว่าจะกินบะหมี่หนูจะกินอะไร
แม่หญิงสวัสดีค่ะแม่หญิงน้อง
สวัสดีครับแม่
ไป
โอ้มันเข้าไหนอะ
นั่นแม่หญิงก่อน สวัสดีครับน้าหญิงก่อน
แม่หญิงน้องก็จะไปบิ๊กซี
ไหน
น้องก็จะไปบิ๊กซี
เออละมาละกันบอกไปละกันยังไง
ก็ไม่ไปแล้วเหรอบิ๊กซีอ่ะ
เล่นกันม่วนขนาดเจ้า เล่นกันสักกำก็ถึงเวลากินข้าวตอนนะเจ้า อันนี้น้าหญิงก็เอาข้าวผัดทะเลมาฝากนะเจ้า แล้วก็น้าเปงกับน้าเอี่ยมก็ตำส้มซูนะเจ้า น้องมุกแหมคนเนาะสมทบทุนนะเจ้า ว่าจะใส่กุ้งสดนะเจ้า แต่ว่าร้านขายกุ้งสดกุ้งบ่มาเตื้อนะเจ้า ก็เลยใส่ปลาหมึกลวกไปเจ้า
อยากหัวใหญ่
อันนี้ก็จะเป็นคนตำเนาะ น้าเปงเป็นคนตำ
โอ้ยยายเอี่ยมห้องมันมาน้อง
อืม อุ้ยก็ก้าวหยอกละเจ้า
เออลืมละเอียด นั่งกิจกันนี่แล้ว
อันนี้ก็จะเป็นวงของเด็กๆนะเจ้า
นั่งกิจกันนี่แล้ว โอ้นะ
ใช่ก็ครับ
ก็เปิดไปถามแล้วเปงใส่พี่กี่เม็ด
ก็จะเดือดกันเศร้าๆหน่อยหนึ่งเนาะ ตั้งวงกันละเจ้า เข้าตอน <laughs>
เอาเอา มันแค่เราทำไมกัน เพชรมันเพชรอันนั้น
ลังสองต้นอยู่ตัดหมดแล้วเนอะ
กินไปสักกำก็ลงไปบ้างละเจ้า
น้องโห มากินก่อน
กินกำเดียวลุบลับลุบลับนะเจ้า ถึงว่าเหมาะขนาดนะเจ้ากินหลายคนเนาะแซ่บๆเลยเจ้า
จริงเดียวแล้วบอกกินแล้วกันอ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นน้าเอี่ยมเนาะ
ขนาดบอกคือบอกคนมาส่ง
อย่างมันอย่างมันเออ
สองจ้อนนะจ้อนนั้น
มันมากของมันจะกินก็มันจะกินของมันก็จังมันยังมันใส่ในของมันนะ
แล้วก็เป็นเย็นตาโฟนะเจ้า ข้างบ้านเปิ้นขายอาหารตามสั่งแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวนะเจ้า เย็นตาโฟน้องภูแลเนาะ
กั้นข้าวเจ้าบ่ยอมกินตะรอกินเนี่ย
แม่กิ๊ฟก็ขอกินบ้างเนาะ อืม แบบแซ่บจัดจ้านถึงใจขนาดเจ้า
กันกัน เนาะคนนึงไปกันนั่งอ่ะ
แล้วก็มีอันฝรั่งแช่บ๊วยด้วยเจ้า กินตัดเผ็ด <laughs>
อืมอืมอืม
เผ็ดก็เผ็ดลำก็ลำเจ้า
เดี๋ยวนี้แม่จะไปให้ครับ
ของกินก็เยอะแยะนะเจ้า
มาเอาเหรอมาเอาแม่เอาไปให้ครับนะ เอาอ่ะ
เมินนั้นก็จะมีโอกาสมาแอ่วบ้านเนอะเจ้า ก็ยะของกินสู่กันเนาะ กินดีกินลำเนอะเจ้า บ่ได้กลับบ้านมานี่สองเดือนละเจ้า ง่อมหาบ้านขนาดง่อม
ไหน
ง่อมหาบรรยากาศแบบนี้เนาะ
ลูกเกี่ยวข้าวตอนหมดเด็ก
ไปไปบ้านนะเดี๋ยวห้าสองต้น
อ๋อจวนเนาะ
จะเอามันแล้ว
ก็แป๊ะแป๊ะอู้อย่างนี้อู้ก็เขา
ไข่อิ่มก็ลูกพองละเจ้า แต่แม่กิ๊ฟบ่อิ่มแต่กินได้เรื่อยๆ <laughs>
อืมบอกแก้วเสืออันเก่าหมดกันเนาะ
อันนี้ก็จะเป็นต้มบะแตงยัดไส้หมูสับวุ้นเส้นนะเจ้า รสชาติก็กลมกล่อมนะเจ้า เหมาะขนาดเลย กินต๊วยอู้กันต๊วยนะเจ้า ถึงว่าม่วนลำเหมาะเนาะ วันนี้แม่กิ๊ฟก็จะขอลาไปก่อนนะเจ้า ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดถูกใจ มาคอมเมนต์พูดคุยทักทายแม่กิ๊ฟได้นะเจ้า แม่กิ๊ฟก็เอาบรรยากาศทางบ้านมาฝากหมอกอี้นะเจ้า แม่กิ๊ฟก็ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมมากๆเจ้า วันนี้ไปแล้วเจ้า สวัสดีเจ้า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเจ้า
ใหญ่นั่นแหละ